มาอีกแล้วพี่น้อง ฝนมาอีกแล้ว มึงดู สาวแหล่ไปย่างไส้กรอกแข่งฝนพี่น้อง โอ้ย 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 ได้เวลาสิออกค้าออกขาย ไส้กรอกกะตากแล้วแล้ว เรียบร้อย เอาของขึ้นรถ ย่างแล้วแล้วพี่น้อง มองฝนดูคุณ ตกแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเลย โอ้ย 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 โพดโพดอกฝน ยามดีก็ดีโพดดีโพเนี่ย คักขนาดฝนเนี่ย ไส้กรอกบ่ได้แห้งดีเลยพี่น้องเนี่ย พอตึงๆ หนึ่ง พอตึงๆ หนึ่งบ่ทันได้แห้งดีอยู่ แต่ฝนน่ะสิ มาทุกวันเลย เนี่ย ลูกค้าก็มาซื้อแข่งฝนพี่น้อง ลูกค้าก็มาซื้อพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตก โพดโพ คัก เอาใส่สาวแหล่ก็ฟ้าวขาย ลูกค้าเพิ่นก็มาซื้อ ฝนก็ตกพี่น้อง นั่นดู งึดหลาย ของแซ่บอยู่ไสก็ได้ขายคือว่าล่ะเนาะ ฝนตกปานใดลูกค้าก็มา
นะ เอาสินะ นั่งทานจ้ะ
บอกให้ลูกค้ามานั่งในฮ่ม แต่ลูกค้าอยากนั่งตากฝนว่าเปียกแล้วพะนะ เอา ตอนนี้ก็รอให้สาวแหล่เนาะพี่น้อง เฝ้า แต่ในอีหลีเด้ฝน ดู ขอบคุณนะคะที่มาอุดหนุนเรา ฝนตกกับมาพี่น้อง โพดโพอีหลีเด้ แล้วมื้อเช้า ตั้งแต่เช้านี่แดดคักคักพี่น้อง แดดแจ้ง อ๋อ แต่สิขายนี่ โอ้ย ง่ายฝน ลูกค้าก็รอกิน ฝนก็ตก อยากขายก็อยากขาย เปียกพอดี กว่าสิได้กิน